ในรายการแบไต๋ไฮเทคนะฮะทุกวันอังคาร หกโมงเย็นของเรานะครับผมก็จะมีการอธิบายเนื้อหาของวงการ ไอ ที นะฮะประจำสัปดาห์ว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวอะไรที่มันน่าเล่ากันบ้างนะครับผมแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะหนึ่งชั่วโมงที่เรามีมันไม่เคยอธิบายจบเลยสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะสามพิธีกรเปรียบเสมือนรถสิบล้อที่เปิดไฟเลี้ยวขอทางขอทางกระพริบกระพริบเข้าเลนเข้าเลนฉันจะจะพูดฉันจะพูดตลอดเวลานะฮะจึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือคลิปที่ว่า NAS เนี่ยลึกๆแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เราจะมาดูภาพรวมของ NAS นะฮะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมันมีความสามารถเชิงลึกอะไรบ้างแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าสปอนเซอร์ท่านใดไม่ว่าจะเป็น Synology QNAP Zyxel นะฮะหรือว่า Engine Open Source ท่านไหนนะอยากจะสนใจสปอนเซอร์คลิปนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ความสามารถอันแรกนะครับที่เราพูดไปในรายการก็คือความสามารถในการ backup รูปใช่ไหมฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้งานสมาร์ทโฟนกันสิ่งที่ทำให้ Data ในตัวสมาร์ทโฟนโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกวันก็คือเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยแหละครับผมดังนั้นหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ storage ไม่พอต้องหาที่ backup ออกนะฮะอย่างที่บอกไปในรายการว่าเราสามารถซื้อพวก cloud storage ซื้ออะไรพวกนี้มาเติมเติมเติมได้แต่ว่ามันก็มีปัญหาคือบางคนเนี่ยที่ต้องรับผิดชอบในการดูแลหลายๆ Account ในบ้านนะฮะก็จะไปจ่ายค่ารายเดือนตรงนี้ไม่ไหวนะครับผมก็เลยมองหา solution ที่สามารถลงทุนเป็นหนึ่งก้อนแทนแล้วก็สามารถที่จะโยน Data พวกนี้เข้ามาเก็บในสถานที่อย่าง NAS นะฮะ NAS แต่ละยี่ห้อก็จะมีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ backup รูปนะฮะไม่ว่าจะเป็น backup แบบอัตโนมัติหรือ backup แบบออฟไลน์ก็คือตั้งเวลาเอาไว้ว่าอยากจะ backup กี่โมงหรือว่าอยากจะ backup แบบ manual คือพร้อมเมื่อไหร่ก็ backup สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงเมื่อรูปไหน backup เสร็จแล้วนะครับมันจะทำการลบรูปที่อยู่ในเครื่องเราได้ด้วยดังนั้นเนี่ยจะทำให้เครื่องเราอ่ะมันเบาลงนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นฟีเจอร์หลักที่เป็นความสามารถของ NAS ทั่วไปอยู่แล้วนะครับข้อสองครับตัว NAS เนี่ยย่อมาจาก Network Attached Storage นะครับเป็นพื้นที่หรือเป็น Storage ที่เชื่อมอยู่กับ Network เมื่อเขาเชื่อมอยู่กับ Network แปลว่ามันมีหลาย ๆ User สามารถ access เข้ามาได้ครับความสามารถนี้ก็คือการเป็น file server ขององค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามักจะคุ้นชินกับการเอา Windows เครื่องนึงมาตั้งเป็น file server แล้วเราก็ไม่ได้กำหนด permission อะไรใช่ไหมฮะการกำหนด permission เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้ NAS เนี่ยมีความโดดเด่นเรื่องการเอามาทำเป็น file server ในองค์กรนะครับเราสามารถกำหนด permission ว่าใครสามารถเปิดไฟล์ได้ลบไฟล์ได้แก้ไขได้นะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถทำได้อย่างละเอียดนะฮะและที่สำคัญนอกจากระบุ permission แล้วนะฮะมันยังมีระบบ log ครับเคยไหมฮะทำงานอยู่ในโฟลเดอร์กลางกับเพื่อนๆนะฮะอยู่ดีไฟล์นี้หายไปนั่นเพราะอะไรครับมีสักคนหนึ่งในออฟฟิศเผลอกด delete ไฟล์นี้ไปหรือเผลอเมาส์ลั่นลากไฟล์นี้ move ไฟล์นี้ออกจากระบบไปโดยที่ทุกคนก็หาไฟล์ไม่เจอว่าไฟล์ไปไหนใช่ไหมฮะเมื่อเรามาย้อนดูระบบ log เราจะเห็นหมดแล้วว่าใครเปิดใครลบใครแก้ตอนกี่โมงกี่ยามครับผมอีกความสามารถหนึ่งซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นความสามารถบางยี่ห้อของ NAS เท่านั้นที่จะทำได้นะฮะมันคือความสามารถในการทำ revision หรือ snapshot ครับความสามารถ snapshot เนี่ยให้อารมณ์เหมือนกับเราเซฟเกมก่อนเราเจอบอสใหญ่ครับก่อนเจอบอสคุณจะต้องเซฟก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรโดนบอสตีหน้าหงายกลับมาคุณจะได้โหลดเซฟกลับมาสู้กับบอสได้ต่อไม่ต้องไปเล่นถึงตอนหน้าฉากตอนแรกนะฮะ แบบเดียวกันกับ Snapshot ครับ Snapshot เนี่ยเราสามารถ save state ของไฟล์นั้นไว้ตามระยะเวลาของเราได้ เช่นสมมุติว่าผมอาจจะบอกว่าผมทำ Snapshot เอาไว้วันละ หนึ่ง ครั้งตอนเที่ยงคืนทำทั้งหมด เจ็ด วัน แปลว่าเราจะมีทั้งหมด เจ็ด เวอร์ชันในการย้อน สิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรบ้าง สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีใครไปแก้ไฟล์ แล้วเราอยากจะย้อนคืนเวอร์ชันของมัน เราก็สามารถย้อนเวอร์ชันตรงนี้กลับมาได้ เจ็ด วันนะฮะความสามารถที่ สาม นะครับผมนั่นคือตัว NAS ของเราเนี่ยสามารถต่อ network ได้ นั่นก็แปลว่ามันสามารถออนไลน์ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อสู่อินเทอร์เน็ตได้ มันจึงกลายเป็นฐานบัญชาการในการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ในเครื่องได้เองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะใช้มันเป็นแท่นดาวน์โหลดทำไมนะฮะ เวลาที่เราดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่มากๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่หลายคนก็ไม่สะดวกที่จะเปิดคอมทิ้งเอาไว้ ตรงนี้เนี่ย NAS เนี่ยมันเป็นฮาร์ดแวร์ที่มันเปิดทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องรอคน access เข้ามาตลอดเวลานะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเอา NAS เนี่ยมาเป็นแท่นในการดาวน์โหลดไฟล์แทนตัวเครื่องเราเนี่ยก็ทำให้เราประหยัดไฟแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเปิด สอง เครื่องนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยการดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัว ยู อาร์ แอล ใส่เข้าไปในตัว NAS ได้เลยนะครับผมหรือตัว NAS หลังๆเนี่ยมันมีฟีเจอร์ในการที่สามารถดาวน์โหลด BitTorrent ได้ด้วยนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ไม่สนับสนุนให้โหลดบิตนะฮะอันนี้นะฮะใครก็ตามที่มี NAS อยู่ผมขอย้ำเลยนะฮะว่าอย่าไปโหลดบิตนะอย่าอย่าโหลด ความสามารถที่ สี่ ของ NAS นะครับนั่นคือการทำตัวเองเป็น เอ็น วี อาร์ นั่นเองนะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดการเรื่องพวกกล้องวงจรปิดนะครับมันจะมี สอง แบบนะฮะแบบที่กล้อง ซี ซี ที วี แค่ record ไฟล์มาเก็บเอาไว้ในตัว NAS แบบนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้อ license กับแบบที่ สอง ก็คือว่าคุณต้องการรันซอฟต์แวร์ เอ็น วี อาร์ เต็มรูปแบบที่สามารถที่จะทำ motion detect ได้ทำ index ภาพได้ทำเรื่องของการ search ภาพย้อนหลังได้อะไรพวกนี้นะฮะ ใน NAS บางรุ่นจะต้องซื้อ license ของจำนวนกล้องเนี่ยเข้ามาใส่ด้วยว่าคุณต้องใช้งานกี่กล้อง คุณก็อาจจะซื้อ license ไปตามนั้นนะครับ ข้อดีคือว่าถ้าคุณมีระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อ เอ็น วี อาร์ อีกเครื่องหนึ่งเพื่อมาคุยกับกล้อง แต่คุณเอา NAS มาคุยกับกล้องแทนนั่นเองครับความสามารถที่ ห้า นะครับผมนั่นก็คือความสามารถในการเอามันมาเป็นเซิร์ฟเวอร์เพื่อใช้ในการบริการหลาย ๆ อย่างแบบย่อม ๆ ได้นะครับผมตัว NAS เนี่ยมาพร้อม Engine หลาย ๆ อย่างนะครับ ถ้าคุณเป็น Developer คุณสามารถรัน Docker Engine เพื่อที่จะรัน Network Service ต่าง ๆ ในเครื่องได้ ไม่ว่าจะเป็น Database Nginx Web Server พวกนี้ ถ้าคุณเป็นบริษัทเล็ก ๆ แล้วคุณอยากจะได้เว็บของคุณเอง เพื่อที่คุณไม่ต้องไปซื้อ hosting ข้างนอก คุณสามารถรันเว็บเซิร์ฟเวอร์ในตัวนี้ได้เลย ถ้าคุณอยากต้องการเก็บไฟล์ แล้วคุณอยากจะให้ไฟล์ของคุณเนี่ยเป็น เอฟ ที พี Server คุณก็สามารถรันใน NAS ตัวนี้ได้นะฮะ แต่ว่าประสิทธิภาพของการให้บริการนี้ก็ขึ้นอยู่กับ performance ของ NAS คุณนะฮะว่า NAS ของคุณเนี่ยเป็น ซี พี ยู รุ่นที่แรงแค่ไหน แรมเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณเป็นบริษัทแล้วคุณมีเว็บแค่เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อ เช่นเป็น contact point เป็นพวก company profile ง่ายๆเนี่ยคุณสามารถรันใน NAS ได้นะครับ เพราะว่าคนจำนวนมากอาจจะไม่ได้วิ่งมาดูเว็บไซต์คุณเยอะมากขนาดนั้น แต่สมมุติถ้าเกิดคุณคิดจะทำแบบ e-commerce run engine อะไรพวกเนี้ยผมว่าเออไปเช่าคลาวด์แบบปกติดีกว่านะครับ ข้อที่หกเนี่ยจะเรียกว่าต่อเนื่องจากข้อที่สามนะฮะ เมื่อคุณดาวน์โหลดผ่านโปรโตคอลอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วเนี่ยแล้วไฟล์นั้นก็มาอยู่ใน NAS ใช่ไหมครับ คุณอาจจะไปดาวน์โหลดอะไรมาก็ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่ามันอาจจะเป็นหนังสักเรื่องหนึ่ง โหลดที่ Bit Thailand เอ้ยไม่ใช่นะฮะ สมมติว่าคุณโหลดมาแล้วเนี่ยแล้วมันก็อยู่ในเครื่องคุณแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอยากจะจัดการมันในฐานะของการเป็น Media Server ครับ นั่นคือความสามารถที่ หก นะฮะ นั่นคือตัว NAS เนี่ยสามารถเป็น Media Server ได้ในผมอธิบายอย่างนี้ก่อนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นพวกนักดูหนังนักฟังเพลงเนี่ยเขามักจะซื้อแผ่นตรงนี้มาใช่ไหมพอซื้อแผ่นมาเสร็จเนี่ยเขาก็ไม่สะดวกที่จะเอาแผ่นมาใส่พวกเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยบางคนก็จะทำการ rip ไฟล์หนังของตัวเองหรือ rip เพลงของตัวเองเนี่ยมาเก็บเป็นตัวไฟล์ในเครื่อง แต่ว่าการที่เราจะแบบ play ไฟล์ของเราได้อย่างอิสระเหมือนกับที่เรามี iCloud มีตัว Spotify มี Apple Music พวกนี้นะฮะ มันยากถ้าเกิดว่าคุณมองทุกอย่างเป็น file base ทั้งหมด ทีนี้เนี่ยในตัว NAS เนี่ยมันก็จะมี Engine ที่ใช้ในการ run Media Server ซึ่งหลาย ๆ ยี่ห้อก็มักจะใช้ Engine ที่ชื่อว่า Plex นะครับ เป็น Open Source นะฮะ แบบเสียเงินที่คุณสามารถใช้ Plex run Media Server ในเครื่องคุณได้ เขาก็จะทำการสแกนพวก media ในเครื่องคุณเช่นเพลง เช่นหนังนะครับผม ไปค้นเอาภาพโปสเตอร์หนังอะภาพใบปิดหนังอะมาทำเป็นตัวปึ๊ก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 มามาเป็นแบบ library สวยๆให้นะครับผม เวลาที่คุณเปิดตัว NAS ดูเนี่ยคุณก็สามารถเปิดตัว Plex Engine แล้วก็สามารถ browse หนัง browse เพลงในเครื่องคุณได้ ที่สำคัญตัว Plex เนี่ยยังสามารถใช้งานแบบนอกบ้านได้ด้วย เช่นถ้าคุณมีหนังอยู่ใน NAS นะครับ คุณไปพักต่างจังหวัด แต่ว่าถ้าเกิดโรงแรมที่คุณใช้งานเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตที่ดีพอ คุณอาจจะแบบว่าเปิดหนังจากตัวมือถือของคุณ โดย browse มาที่เซิร์ฟเวอร์ Plex ที่บ้าน แล้วก็ cast เข้าทีวีที่อยู่ที่โรงแรม แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ วงเล็บเน็ตต้องแรงโคตร ข้อที่ เจ็ด นะครับผมสำหรับคนที่เป็น audiophile นะครับผมแน่นอนว่าคุณจะต้องมีคลังเพลง High Res ของคุณซึ่งยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับผมตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องหาที่เก็บใช่ไหมฮะ NAS ก็เป็นที่เก็บที่เหมาะสมเพราะว่าเขามี storage ที่ใหญ่มากนั่นเองแต่ว่าเก็บอย่างเดียวแล้ว play ไม่ได้นี่มันก็อึดอัดใช่ไหมครับ NAS เนี่ยจึงสามารถติดตั้งตัว Engine ของ Roon ซึ่งเป็นตัว Audio File Player ผมแม่ผมไม่ควรเรียก Player นะ ผมควรจะเรียกว่า Audio File System มากกว่านะครับผม โดยที่ตัว Roon ที่ติดตั้งในตัว NAS เนี่ยก็คือ Roon Core นะครับผม ซึ่งเป็น Engine ที่ใช้ในการ stream เพลงที่เป็นตรงเนี้ยออกมานะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีตัว speaker ที่รองรับ Roon คุณก็มาลิงก์กับ network คุณ ตัว Roon Core เนี่ยก็จะส่งเพลงไปที่ speaker เพื่อเอามาฟังในบ้านของคุณได้นั่นเองนะครับ
อาจารย์แล้วแล้วอย่างนี้ต้องอัปเกรดสายแลนไหมครับ
<coughs> เจ๋งครับพี่ แล้วแต่พี่เลยครับ ความสามารถที่ แปด นะครับผมจะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ นั่นคือถ้าคุณเป็น Network Engineer เราสามารถ set NAS ของเราให้กลายเป็น Mail Server ได้นะครับ ต้องบอกความลำเค็ญของการเป็น Mail Server ก่อนนะฮะ สมมุติว่าถ้าคุณต้องการจะใช้ Mail Engine ที่มันดีๆเนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะคุ้นชินกับการใช้งาน Gmail Outlook พวกนี้นะครับ ซึ่งเป็น Mail Engine ที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ มีพื้นที่ที่ใหญ่ กันไวรัสกันสแปมได้นะฮะ มีแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ สามารถ access Mail ของเราได้ทุกที่บนโลก นั่นคือการเป็น Mail Server ที่ดี แต่ปัญหาคือ พอเป็นองค์กรอ่ะคุณใช้พนักงานของคุณใช้ at gmail ชื่ออะไร สุประชัยเทพซ่า at gmail dot com พวกนี้มันก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความเป็นองค์กรมันก็เลยต้องจดโดเมนที่มันเป็นชื่อองค์กรของคุณ และเอาชื่อโดเมนนะมาประกบกับตัว Mail Server ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีพนักงานในออฟฟิศเยอะมากเนี่ยการใช้บริการอย่างเช่นพวก Google Workspace หรือว่า Office สามหกห้าเนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบว่าเห็นแล้วเจ้าของบริษัทเจ็บตับอยู่เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ทางเลือกคืออะไร ไหนๆเราก็มี NAS อยู่แล้วนี่นะ แล้วเราก็มีพื้นที่อยู่แล้วในตัว NAS นะฮะ ตัว NAS จึงสามารถทำตัวเป็น Mail Server ได้นะครับผม โดยพื้นฐานเนี่ยหลาย ๆ ยี่ห้อที่ทำตัว Mail Server เนี่ยอาจจะต้องซื้อ license ติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะขยายจำนวน Account ที่เราสร้างเป็น Mail Server ได้ แต่ว่าตัว license ตรงนี้ซื้อเป็น one time use นะครับผมอาจจะไม่เหมือนกับตัว Google Workspace ที่คุณจ่ายเป็นรายเดือน ซึ่งถ้าเราใช้นานๆ cost อาจจะถูกกว่า แต่ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ set Mail Server เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อน เพราะว่าถ้าคุณ set Mail Server เอง คุณจะต้องมีตัว Mail Gateway ของคุณเอง คุณจะต้องมี Mail Antivirus คุณจะต้องมีตัว Anti Spam Engine ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มั่นใจ ผมคิดว่าไปปรึกษา Engineer ที่เขา set เรื่อง Mail Server โดยตรง ตรงนี้จะจะช่วยเหลือตรงนี้ได้ครับ ถัดมาก็คือว่าในตัว NAS เนี่ยมันจะมีพวกเครื่องมือง่ายๆ อย่างเช่น Note Server เวลาเราจดโน้ตในอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหลายคนอาจจะใช้ตัว Apple Note หรือตัวเป็นตัวโน้ตของทางฝั่ง Google อยู่แล้ว บางองค์กรเขาบอกว่าเขาอยากจะทำ Note Server เพื่อเก็บข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเฉพาะในองค์กรไม่อยากจะให้รั่วออกไปข้างนอกนะครับ ตัว NAS สามารถเป็น Note Server ได้ หรืออย่างแชทก็เหมือนกันที่เราใช้งานคือคือใน ไลน์ ใช่ไหม ไลน์ เนี่ยก็เป็นทุกอย่างนอกจากแชทที่ดีนั่นแหละ Data ก็ไม่ยอมเก็บให้นะฮะ Sign in หลายเครื่องก็ลำบากลำบนนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเรา run chat server ของเราเองได้เนี่ย มันก็จะเป็นช่องทางเฉพาะที่ใช้ในการคุยภายในองค์กรเฉพาะเนื้อหาในองค์กรได้เหมือนกันนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปคุยนอกองค์กร อันนี้เป็นเอาไว้คุยในองค์กรได้ ซึ่งในตัว NAS เนี่ยรองรับ collaboration tool หลาย ๆ ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Mail Note Chat จริง ๆ มี Document ด้วยแต่ว่าผมว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ข้อ เก้า เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์สำคัญของ NAS เลยนะครับ NAS คือที่ที่เราเอาไว้เก็บ Data ของเราลงไปนะฮะ นั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าข้อมูลใน NAS หาย เราก็อยากจะไปบีบคอนะผู้ผลิต NAS บอกว่าทำไมถึงหายไอการหายเนี่ยมันก็หายได้หลายรูปแบบหายจากความเลินเล่อของเราเอง หายจากความที่ฮาร์ดแวร์มัน fail เอง ในฐานะผู้ผลิต NAS เนี่ยเขาก็มีมาตรการป้องกันไฟล์ใน NAS หายหลายจุดด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องศึกษาหลาย ๆ จุดเอาไว้ เพื่อที่ว่ามันเราจะได้ป้องกันข้อมูลใน NAS ไม่ให้หายอีกรอบหนึ่งได้นะครับ อย่างที่หนึ่งก่อนก็คือตัว NAS เนี่ยมีมาตรการการป้องกันไฟล์หายทาง physical ครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำ RAID นั่นเองนะครับ หรือย่อมาจาก Redundancy in Array Disk นะครับ ก็คือการเอา disk หลาย ๆ ลูกที่เป็น physical มารวมกัน แล้วสร้างเป็น Storage แบบใหม่แบบ logical disk โอ้โหพูดอะไรวะเนี่ยแม่งไม่รู้เรื่องเลยจาก physical disk มาเป็น logical disk เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ การทำ RAID มี RAID หลายเวอร์ชันด้วยกัน เราจะคุ้นชินกับการที่โน้ตบุ๊กหลายเครื่องให้ RAID ศูนย์มาใช่ไหมครับ RAID ศูนย์คือเอาดิสสองลูกขึ้นไปมาต่อกัน แต่ว่าการต่อกันเนี่ยเราจะต่อกันแบบ strip นะฮะ สมมติคุณมีหนึ่งเทราไบต์สองลูกต่อกัน คุณจะได้พื้นที่สองเทราไบต์คุณจะได้ความเร็วในการเขียนอ่านเป็น สอง เท่านะครับผม แต่ว่าความบรรลัยก็คือถ้าเกิดดิสลูกใดลูกหนึ่งเจ๊ง จะลากอีกลูกหนึ่งเจ๊งไปด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย RAID ศูนย์เราจะเอาไว้ใช้ในจุดที่ต้องการ performance แต่ไม่ต้องการความปลอดภัยในเชิงของการเก็บข้อมูลนะครับอ่ะถัดมาครับเราก็จะมี RAID หนึ่ง RAID หนึ่งเนี่ยเวลาสมมติถ้าคุณมีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์สองลูกต่อกัน คุณจะใช้งานพื้นที่ได้แค่หนึ่งเทราไบต์เพราะว่าเวลาเขาเขียนเขาจะเขียนพร้อมกัน สอง ลูกนะฮะเวลาอ่านอ่านลูกเดียว แต่เวลาเขียนเขียนพร้อมกัน ดังนั้นเนี่ยคุณเสีย storage ไปครึ่งหนึ่ง และความเร็วในการเขียนอ่านก็ยังเหลือแค่ครึ่งเดียวอีกด้วย ก็คือเหลือเท่าแค่ดิสหนึ่งลูกเท่านั้นนะฮะเราใช้ RAID หนึ่งกับอะไร กับกรณีที่คุณเป็น NAS แค่สอง bay คุณไม่สามารถเพิ่มจำนวนดิสได้ แล้วก็คุณต้องการความปลอดภัยว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วดิสมันเสียลูกหนึ่งอ่ะอีกลูกหนึ่งยังมี Data อยู่ในนั้นนะครับผม จริงๆมันมี RAID สอง RAID สาม RAID สี่ ด้วย แต่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ ในวงการเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขามักจะทำ RAID ห้า และ RAID หก อาจจะได้บายเรื่อง RAID ห้า ไปก่อนแล้วกันครับ RAID ห้าเนี่ยคิดง่ายๆครับว่าคุณเอาดิสขั้นต่ำมา สาม ลูก สาม ลูกนะฮะ และคุณสามารถใช้งานเขาได้ n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่งหมายถึงอะไร สมมุติว่าคุณใส่ไป สาม ลูก คุณจะมี storage เท่า สอง ลูกนะครับผมคุณใส่ไป สี่ ลูก คุณจะมี storage เท่า สาม ลูกอ่าอันนี้คือ RAID ห้านะครับอ้าวหายไป หนึ่ง ลูกแล้วจะทำไปทำไมล่ะ แต่ว่าข้อดีคือคุณจะได้ความเร็วในการเขียนอ่านเพิ่มขึ้นเท่ากับ สี่ ลูก และนะฮะด้วยการทำ RAID ห้าเนี่ยข้อดีของ RAID ห้าคือ คุณสามารถที่จะมีดิสลูกไหนก็ได้ เสียลูกหนึ่งได้ โดยที่ข้อมูลทั้งหมดคุณไม่หายเลย ปัจจุบันผู้ผลิต NAS ก็จะมีเป็น RAID version ของตัวเอง เพื่อที่ทำให้การขยาย NAS หรือการ scale NAS หรือการที่เราจะ backup NAS ตรงนี้มัน flexible มากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณใช้ NAS ที่เป็น สี่ bay ขึ้นไป คุณน่าจะใช้ RAID ห้า หรือเป็น RAID ของผู้ผลิต NAS ไปเลยนะครับ ถัดมาอย่างที่ สอง ครับ ใน NAS หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยจะมี Engine ที่อยู่ข้างในที่เราคุ้นกันนะมันคือ Recycle Bin ครับ เวลาที่เราลบไฟล์ใน NAS ไฟล์ยังไม่ได้หายไปนะครับ ไฟล์มันแค่ย้ายร่างตัวเองไปอยู่ใน Recycle Bin เฉยๆ แล้วพอถึงเวลาที่ตัว schedule มันทำงานอ่ะมันค่อยไปล้างถังตรงนั้น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ล้างทันที อาจจะตั้งเวลาไว้ สามสิบ วัน หกสิบ วัน แล้วแต่ยี่ห้อของ NAS นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปลบไฟล์ใน NAS เข้า ไม่ต้องตกใจ คุณมาเอาใน Recycle Bin ได้ครับ เขายังไม่ลบให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ สอง ที่ NAS มีไว้เพื่อ Backup Data ให้คุณได้ และมาตรการที่ สาม ครับผม นั่นคือการทำ Offsite Backup นะฮะ หรือการ Backup Data ออกนอกตัวพื้นที่ใช้งานของมัน ถ้าภาษา Network เราจะเรียกการทำ Backup ขึ้น Cloud นั่นแหละครับ NAS แต่ละยี่ห้อก็จะสามารถ Backup เข้าไปยัง Cloud Engine หลาย ๆ ยี่ห้อได้ เช่น Backup ไป Google Cloud Backup ไป เอ ดับเบิลยู เอส แล้วแต่ว่าคุณไปซื้อเอ่อตัวพื้นที่บนออนไลน์นั้นไว้ที่ไหน แต่ว่าเราสามารถโยน Backup ในเครื่องเราเข้าไปได้นะครับ ทีนี้หลายคนจะสงสัยจะบ้าหรือเปล่า Data เนี่ยเรามีในมือถืออยู่แล้ว แล้วเราก็มีใน NAS อยู่แล้ว เราจะไป Backup ออกอีกที่ทำไม มันเปลือง ต้องบอกว่าแล้วแต่องค์กร บางองค์กรเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสมมุติว่านะว่าคุณเป็นองค์กรหนึ่งที่คุณทำงานใน NAS ใช่ไหมครับ พนักงานทุกคนก็sync ข้อมูลเข้ามาใน NAS คุณมีข้อมูลอยู่ใน NAS ทั้งหมดเลยที่ว่าเป็น centralized ของคุณเลย คุณก็ดูแล NAS อย่างดี มีไฟฟ้า มีความผาสุกทุกอย่าง วันดีคืนดีไฟไหม้ แล้วคุณจะโหยหาการทำ Cloud Backup ตอนที่มันไฟไหม้ออฟฟิศคุณนั่นแหละครับ เสริมสำหรับคนที่มีพวกเครื่องอย่างเช่น Windows Server นะฮะ หรือคนคนที่ใช้งาน Mac เนี่ย NAS บางยี่ห้อจะมี Engine ที่ใช้ในการ Backup ตัว Server หรือตัว Mac ของเราเนี่ย แบบเป็น Image File ลงไปทั้งก้อนไปเก็บใน NAS เลย Mac เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วก็คือว่าตัว Time Machine ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว Time Machine เนี่ยมันจะต้องหา storage ในการเก็บ ตัว NAS เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าพื้นที่นี้ใช้เป็น Time Machine ดังนั้น Mac ทั้ง Office เนี่ยหรือว่า Mac ในบ้านคุณทั้งหมดเนี่ยจะสามารถเอา Time Machine ที่เครื่องมีมาเก็บใน NAS ได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็น Windows นะเป็น Windows Server หรือเป็น Windows Application ที่คุณใช้งานเนี่ยแล้วคุณต้องการที่จะ Backup Image ทั้งเครื่องของคุณเนี่ยเก็บเอาไว้นะฮะ NAS บางยี่ห้อก็จะมี Engine ที่ใช้ในการ wrap ตรงนี้มันเป็น Image File แล้วก็เก็บเอาไว้เลย ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดี Windows คุณพัง Engine คุณเสียหาย แต่คุณขี้เกียจมานั่งกด Restore Windows Install Application Next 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 ทีละตัวเนี่ย ก็สามารถ Restore ออนไลน์ผ่านทางตัว NAS วูดคืนชีพกลับมาพร้อมใช้งานภายใน สิบห้า นาทีได้เลย โอเคครับ แล้วก็ข้อที่ สิบ นะครับสำหรับคนที่คิดว่า NAS คุณแรงพอนะฮะ คุณอาจจะซื้อแรมเข้าไปเพิ่ม ซื้อตัว caching เข้าไปเพิ่มนะฮะ ซื้อ storage เข้าไปเพิ่ม คุณจะสามารถรันเซิร์ฟเวอร์ในเซิร์ฟเวอร์ได้ เพราะว่าตัว NAS มี Engine ที่ชื่อว่า Virtual Machine นั่นเองนะครับ คุณจะสามารถเอา Ubuntu Linux เอา CentOS เอา Windows นะฮะ เอาอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นระบบปฏิบัติการเนี่ยมารันใน NAS เราอีกทีหนึ่งเพื่อสร้าง environment เฉพาะตรงนี้ได้ เช่นสมมติว่าคุณบอกว่า โอ้ มี mail server ให้ในตัว NAS แต่ว่าผมขี้เกียจรันเองครับ คุณอาจจะเปิด Engine Ubuntu ใน NAS คุณ แล้วคุณก็ไปเปิด Post Office ในตัว Ubuntu ทำ Account เองไม่เสีย license ถ้าคุณเก๋าพอก็เอาเลยครับพี่ โอเคครับโดนผมบิวมา สิบ ข้อ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าเฮ้ยเริ่มอยากได้ NAS แล้วว่ะ ปัญหาคือแล้วเราจะเริ่มต้นในการพิจารณา NAS เครื่องแรกของเรายังไงดีนะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องพิจารณาก็คือเรื่องของ storage ปัจจุบันที่คุณต้องการจะเก็บเข้าไปใน NAS ครับ เช่นสมมุติว่าคุณพิจารณาดูแล้ว คุณพบว่าคุณมีมือถือประมาณ สามสี่ เครื่องในบ้าน มีไฟล์ในโน้ตบุ๊ก มีไฟล์นี่นั่น รวมๆแล้วคุณอาจจะต้องการพื้นที่เริ่มต้นประมาณสักสองเทราไบต์ แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้ครับ คุณอาจจะต้องประเมินเพิ่มเติมว่าภายในเวลาสัก ห้า ปีเนี่ย Data ที่สองเทราไบต์ตั้งต้นของคุณเนี่ยมันจะเติบโตไปขนาดไหน สมมุติว่าคุณสตาร์ทมาแบบสองเทราไบต์เนี่ยแล้วคุณก็โยนโคมเข้าไป นั่นคือจุดเริ่มต้นนะ มันยังไม่ใช่การเดินทางเลยนะ ดังนั้นเนี่ย <laughs> คุณอาจต้องประเมินว่าภายในเวลา ห้า ปี Data คุณจะโตเท่าไหร่ มันถึงเป็นตัวตั้งต้นว่าคุณน่าจะใช้ NAS เครื่องนี้ ทำไมถึงเลือกเวลา ห้า ปี เพราะว่า ฮาร์ดดิสก์ส่วนใหญ่นะครับผมเราจะมองค่า เอ็ม บี ที เอฟ เอาไว้ที่ประมาณ ห้า ปี ห้า ปีนี้ถ้าคุณใช้งานฮาร์ดดิสก์แล้วมันใช้งานอยู่ได้ ก็แปลว่าอ่ะเวลาที่เลยจากนั้นถือเป็นโบนัสครับ แต่ว่าเรามักจะมองว่าถ้า ห้า ปีแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนดิสก์ครับ โดยที่ไม่สนว่ามันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง เพราะว่าถ้ามันเจ๊งขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดความเสียหายคืออะไรครับ ข้อมูลของคุณนั่นเองครับ อันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือ Data ตั้งต้นมีเท่าไหร่ แล้วภายใน ห้า ปี คุณคิดว่าคุณจะเติบโตไปสักเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาเรื่องที่สองครับ ก็คือเรื่องของจำนวน bay ที่คุณจะต้องเลือกมาติดตั้งตรงนี้นะฮะจำนวน bay หมายถึงว่าคุณจะสามารถใส่ดิสเข้าไปได้กี่ลูก แน่นอนอะว่า NAS มันจะมี หนึ่ง ลูก สอง ลูก สี่ ลูก ห้า ลูก หก ลูก แปด ลูก สิบหก ลูก ยี่สิบ ลูก แล้วแต่ว่าคุณจะมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อใหญ่เกินไป มันก็คือพื้นที่เสียเปล่าที่คุณไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเล็กเกินไป เวลาที่คุณจะสเกลเนี่ยมันจะอึดอัดมาก เพราะคุณอาจจะเผลอๆนะ คุณอาจต้องซื้อ NAS ใหม่เลย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเสนอว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะเป็นรุ่น สี่ bay คุณซื้อ สี่ bay แต่คุณไม่ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์เต็มครับ คุณอาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่ง ลูกก่อนก็ยังได้เลยนะ เอามาเก็บก่อน ถัดมาก็คือเรื่องของ ซี พี ยู RAM Cache สาม อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณแค่รันตัว Backup รันไฟล์ System Sharing ง่ายๆ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัว RAM ที่เขาติดตั้งให้มาใน NAS เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการรันแอปพลิเคชันเพิ่ม เช่นคุณอาจจะมีรัน Docker เพิ่ม คุณอาจจะมีรัน Virtual Machine เพิ่ม คุณอาจจะมีรันพวก Mail Server เพิ่มนั้นการที่เรามี RAM เพิ่มขึ้นนะทำให้โปรแกรมเนี่ยมันทำงานเร็วขึ้น แล้วก็ลดความอึดอัดเวลาทำงานนะครับผม แล้วก็ caching caching ก็คือ NAS บางตัวเราสามารถใส่ เอส เอส ดี เข้าไปเป็น cache ตรงนี้ได้นะครับ cache มีไว้ทำไม มีไว้ช่วยเหลือในกรณีที่คุณทำงานกับไฟล์เล็กๆ บ่อยๆ แล้วก็ทำงานตรงบน NAS นะครับ สมมติว่าพนักงานของคุณเนี่ยมีประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนอ่ะเขาเปิดไฟล์เอกสาร แต่เขาเปิดโดยตรงจาก NAS ไม่ใช่เป็นการก๊อปจาก NAS มาแก้นะฮะ การที่เรามีตัว เอส เอส ดี Cache จะช่วยเพิ่ม throughput ในการเขียนอ่านไฟล์ระหว่างเครื่องเราไปที่ NAS นะครับ อันนี้คือมิติของตัว ซี พี ยู RAM แล้วก็ Caching นะครับผม และส่วนที่สามนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับ NAS โดยตรงนะครับ แต่ผมก็อยากจะให้ทุกท่านพิจารณาถึงสิ่งนี้ไว้ด้วย นั่นคือ ยู พี เอส ครับ เวลาที่เราใช้งาน NAS เนี่ยถ้าเกิดคุณทำ RAID เอาไว้เนี่ย RAID มันคือการที่เราเอาดิส มาต่อกันเป็นลูกๆใช่ไหมครับ แล้วเกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้นอ่ะบางทีตัว RAID มันจะพัง พอ RAID พังเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลย เพราะว่าถ้ามันซ่อม RAID ได้ repair RAID ด้วยตัวเองได้ คุณอาจจะโชคดีไป ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณดวงซวยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูอม แมวดำเดินตัดหน้าเนี่ยแล้ว RAID พังแล้ว Data กู้ไม่ได้เนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เราจึงต้องมี ยู พี เอส มาช่วยป้องกันกรณีที่เราเจอไฟตกไฟดับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าจะเอา ยู พี เอส อะไรก็ได้มาใส่กับ NAS นะครับ ถ้าเป็นไปได้คุณควรจะใช้ ยู พี เอส ที่สามารถคุยกับตัว NAS ได้โดยตรง คือมันจะมีสาย ยู เอส บี ที่เอาไว้เสียบระหว่าง NAS เข้ากับตัว ยู พี เอส นะครับ ก็คือมันจะสามารถเช็ค heartbeat ตัว ยู พี เอส ได้ครับ ในกรณีที่เกิดไฟดับเกิดขึ้น ฟึบอ่ะตัว ยู พี เอส ทำงานแทนใช่ไหมครับ ตัว ยู พี เอส เนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยงตัว NAS อยู่ระดับหนึ่ง ถ้าไฟมันกลับมาก่อนที่แบตเตอรี่บนตัว ยู พี เอส หมดเนี่ยก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าสมมุติว่ามันดับนานเกิน จนกระทั่งไฟที่อยู่ใน ยู พี เอส น่ะมันไม่พอจะเลี้ยงตัว NAS นะครับ ตัว NAS เนี่ยมันก็จะรู้ว่า เฮ้ย แย่แล้ว แบตเตอรี่บนตัว ยู พี เอส เนี่ยจะหมดแล้ว ดังนั้นเขาจะ shutdown command ตัวเองครับ ก็คือ RAID จะถูก save งานอย่างเรียบร้อย แล้วก็ shutdown ไป เพื่อรออะไรครับ รอจังหวะที่ไฟกลับมา เมื่อไฟกลับมาตัว ยู พี เอส ก็จะรู้ แล้ว ยู พี เอส ก็จะทำการ trigger ไปที่ NAS ให้กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ยู พี เอส เนี่ยเป็นของเสริมแต่ผมแนะนำว่าใครใช้ NAS ต้องมีครับ ก็มานานขนาดเนี้ยจะให้จบในรายการชั่วโมงหนึ่งได้ยังไงใช่ไหมฮะ ติดตามตอนหน้าครับ
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายตัวสูงๆที่อยู่ข้างผมนี้คือ หมอคิดแห่งไรซ์สถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กร เขากำลังจะจัดงาน ซี ไอ เอส Corporate Innovation Summit สองพันยี่สิบสาม หมอคิดครับทำไมคนไทยต้องไปงานนี้ครับ
เพราะงาน ซี ไอ เอส สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานสัมมนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม แบบลงมือทำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ
สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ คลิกลิงก์ที่ใต้คอนเทนต์นี้ มีส่วนลดพิเศษเพื่อชาวแบไต๋ ขอบคุณดรคิดนะครับ ที่ให้ส่วนลดกับชาวแบไต๋ด้วย
ครับ
กดเลย